มึงเป็นหนี้เจ๊นะเท่าไหร่ สองแสน
โอ้ย
มีพี่อยู่ทั้งคน ถึงเวลาแล้ว ที่กูจะกลับคืนสู่สังเวียนภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับผมนุ้ยเชิญยิ้มนะครับ รับบทเป็นน้านงนะฮะ
ผมก็สวัสดีครับกัตเชียงกงครับในเรื่องเป็นหน่องครับ
ครับสวัสดีครับอาไทยครับในเรื่องรับบทเป็นเฉินครับผม
ออเดอร์
เออเด้อ
โต๊ะหนึ่ง
ตึงโนะ
เป็นแก๊งเด็กๆที่แบบมาอยู่แล้วก็ถ้าจะปล่อยให้เด็กๆอยู่กันตามลำพังอย่างเงี้ยการวางชีวิตดำเนินชีวิตมันจะยุ่งยากกันไปก็เลยเอาน้านงมาควบคุมดูแลบ้าง
ใช่พี่นงเปิดร้านข้าวต้มด้วยเราก็อาศัยเป็นลูกมือพี่นงในการทำงานหาข้าวกินกันไปในแต่ละวัน
เรามีอีกคนหนึ่งที่เราคอยเป็นห่วงเขามากๆรัก
ใช่ครับ
มากๆใครเอ่ยคนนั้น
แม่ตั๊ก
ใช่แม่ตั๊ก
เมียใครใครก็รักเนาะเราก็ดูเฮ้ยคนละบ้าน
เออ
โอ้ก็คือมานะ
มานะครับ
นะฮะ
คือมานะเนี่ยกำลังประสบปัญหาชีวิตวิกฤตครอบครัวพี่นงกับเดอะแก๊งเนี่ยก็คอยช่วยเหลือให้มานะพ้นวิกฤตนี้ไปได้ครับ
นี่พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เทกุ้งลงบ่อครับ
นี่มันบ่อปลาบ่อกุ้งกันอยู่ตรงนู้น
ไอ้นะเนี่ยนะครับมันเป็นคนแบบว่าตั้งใจทำงานแต่มันมีคู่รักคู่แค้นอยู่คนหนึ่ง
จริงๆมานะเขาไม่ได้คิดอะไร
ไม่คิดอะไร
แต่อันนี่มีความแค้นแบบฝังหุ่นฝังใจ
ใช่พี่ในวัยเด็กมันนะ
มึงอย่าได้ทำอะไรเจริญรุ่งเรืองเลย
ใช่
เจอกูแน่ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้ด้วยเล่ห์
ก็ต้องเอาด้วยก้น
ไม่ได้ด้วยมนต์
ไอ้เผือกมันก็ต้องเอาด้วยคาถา
สามคนก็เลยช่วย
ช่วยไอ้เผือก
เฮ้ยมานะ
ช่วย
ช่วยมานะให้พ้นจากมือไอ้เผือก
จัดการไอ้เผือก
ครับ
เอากูมาฆ่าชัดๆแต่งกูขนาดเนี้ย เอฟ ซี จำกูได้ไหมเนี่ย
อย่าว่าแต่ เอฟ ซี จำพี่ได้หรือเปล่าเลยตอนนี้พ่อแม่พี่ก็จำพี่ไม่ได้
พูดถึงการแสดงนะฮะเวลารับส่งกันก็จะมีน้องกัตน้องอาไทยเนี่ยนะฮะเขาก็จะเล่นชงไปให้มานะมั่งอ่าแล้วก็มานะก็รับมุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยกวนเขาได้อยู่ไอเราก็คอยดูอยู่ใกล้ๆนะครับ
พอมีเด็กๆเล่นแล้วมีผู้ใหญ่อย่างพี่นุ้ยคุมเกมเนี่ยโอ้ฮาจัดเลยที่ผมเล่นกันไป
ความฮาที่ลงตัว
โอ้โหฮากันสนั่นเลยล่ะ
ไอ้นะแสดงให้พี่เขาดูทักสามสี่เซตเขาจะได้รู้ว่าเองเตรียมตัวมา
เชียงคงที่ขังที่เราชี้เชียงคง
บอกเลยน้องนายเจอพี่ไปนะตะกุกตะกักเลยเออเข้าใจว่าพี่มันระดับอาจารย์
เอ
บางทีหลายเทคอะพูดผิดพูดถูก
พูดผิดพูดถูก
เนี่ยบอกเอ้ยนายใจเย็นน้องไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งพี่นุ้ย
ตื่นเต้นเขาเจอพี่นุ้ย
ผมเข้าฉากกันเลยห้าสี่สามสอง action ผมผิดคนแรกเลย
แล้วไปสอนเขา
เกรงเขา
เออเก่งพระเอกแต่พี่นายเขาน่ารักมากเลยนะครั้งนี้จะได้เห็นลุคใหม่ของนายณภัทรเลยที่แบบว่ามาตลกเฮฮา comedy อย่างเงี้ยเนี่ยโหต้องรอติดตามชมกันครับ
ในเรื่องก็มีนะลูกช็อต
ลูกช็อตเนาะแฮ่เฮ้อ
ฮาแต่เขาจะช็อตค่อมๆหน่อยนิดนึง ก็มีกันบ้างคนเรานิดนึงนิดนึงใช่ครับ
ก็เขาพระเอกเขาไม่ใช่ตลกอย่างเรา
ใช่ครับสมมติเราช็อตกันฮ่าเขาจะแบบ
สองวิสองวิ
นิดนึงจะมีนิดนึง
แต่จะดูความน่ารัก
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ผม
อ่ะไทยครับ
หนูหนูน้องๆฟังพี่นะ คือคนเราอ่ะ
คือนั่งปกติก็ไม่ได้นะ พอให้พูดหน่อยก็ต้องมี ทอง
พี่กอดอก
คือเออ
อย่างที่เขาบอกกันครับว่าคนไม่เคยซึ้งใครในชีวิต
ครับ
อ่า
อันนี้จำให้ดีเลยฮะ
อาจจะคิดซึ้งเราเข้าก็ได้
นี่
อืม
คนอย่างเราคนซึ่งไม่ซึ้งใคร
อืม
อ่า
อาจจะซึ้งคนซึ่งไม่ซึ้งเรา
ไอ้ไทยเขาให้กำลังใจบอกว่าไปดูหนังแล้วได้อะไรกลับมา
โอ้ถ้ากันนี่ดีเลย
กันดีกว่า
อยากฝากทุกคนนะครับ
เออ
ให้ไปดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าหลังจากที่คุณดูออกมาแล้วคุณจะได้กำลังใจในการใช้ชีวิตทุกคนใช้ชีวิตต้องมีปัญหามองปัญหาเป็นเรื่องเล็กๆปัญหามันมีแค่นี้ที่เขาบอกเพียงแค่นี้แค่นี้ยังแค่นี้
อืม เนี่ย
น่า
เพียงแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหน
อ่า
เพียงแค่นี้เท่านี้แทบขาดใจ
เออ
เพียงแค่นี้จะแค่ไหนก็แค่นี้
เออ
เสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสียกำลังใจ
นี่
นี่
หมดอะไรก็หมดได้แต่อย่าหมดกำลังใจ
นี่
นี่
หายอะไรก็หายได้แต่อย่าหายใจ
ก็ตายสิคุณ
อย่าหายใจทิ้งไปวันๆเราต้องสู้
นี่
ใช่
สู้
แล้วไปดูมานะแม
มานะแม
น
น